คุณขาเพื่อนๆ ตอนนี้นะดิฉันอยู่ที่ศูนย์ราชการแหละ มาติดต่อเรื่องสปสชเนาะ ได้เรื่องแล้วเสร็จแล้วตรงนี้เขามี OTOP ไง ก็เลยมาเดิน นี่นี่ ดูนะ ตรงนี้เขาก็คือ ของอะไรนะ บ้าน บ้านภู จังหวัดอะไรอ่ะ อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ มุกดาหารคุณดูป้าย มุกดาหารนะ เออเนี่ย ตอนนี้อยู่ อยู่ในงาน เขาเรียกอะไรนะงาน งานของ OTOP เนี่ย เขามาโชว์กันเนาะ กิจกรรมสาธิตเขาเขียนนะ อะไรนะ เที่ยวไทยวิถีใหม่ ร้อยชุมชน เออ สวยงาม นี่ไง งาน OTOP คุณ ตอนนี้เราก็เลยมาเดินเล่นกัน
วันนี้เอาอะไรมานาทีทองกับเราครับแม่ มีอะไรนาทีทองกับเราครับ
สนใจอะไรเลยหรือเปล่าคุณลม คุณลมอยากได้อะไรอ่ะ
มัดหมี่จากขอนแก่นวันนี้ลดราคาพิเศษตอนนี้
เออ ถ่าย ถ่ายไปเรื่อยๆ ให้ดูว่า เออ เขามีเนี่ย อันนี้บ้านทะเลน้อยนะ พัทลุง คุณ นี่ สวยงาม ปกติอะเราชอบเดินแบบนี้อยู่แล้วไง ชอบมาเดินดู OTOP มั่ง การแสดงสินค้ามั่ง และก็การท่องเที่ยว นี่ไงเสือเยอะเลยอะคุณสวยงาม อันนี้คือที่ ที่จังหวัดเลยนะคุณเนี่ย บ้านเลย ท่องเที่ยวสร้างสรรค์ โอเคเนี่ยเห็นไหม สวย ขอถ่ายหน่อย โอเค สวยงามคุณเนี่ย ค่อยไล่ไปนะ อ้าว นี่ฝั่งนี้อีกนะ นี่ของพัทลุงถ่ายไปแล้ว ให้เพื่อนๆดูนะ งาน OTOP เขาจัดถึงวันที่ วันนี้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองสามวันมั้งไม่แน่ใจ อ่านแล้วแต่ลืม นี่สวยๆทั้งนั้นเลย แต่เขาก็สวยดีนะ มานี่มาแบบฟลุกนะคุณ เพราะอะไรอ่ะ จะมาสปสช มาดูสถานที่ที่เราจะไปรักษาตัวไง เราไม่ค่อยสบาย พอเลิกเที่ยวก็ไม่สบายเลย ถ้าเดินเที่ยวต่อก็สบายดี ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไอ สวยมากอ่ะ น่าจะเป็นทางใต้เนอะ เออ นั่นน่ะ นี่ไง สวยงาม นี่ฝั่งนี้ก็สวยนะ อันนี้มีหัวตะโขนนี่ อะไรนะ ตาโขนอ๋อจังหวัดเลย เออจริงๆด้วยอ่ะ เออ ของจังหวัดเลย คุณสวย นี่ OTOP นะคุณ OTOP งาน OTOP ถ่ายไปเรื่อยๆ สวยงาม แต่ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้อ่านเลยว่า คือที่ไหนอ่ะ สวยอ่ะ จังหวัดอะไรอ่ะ เหมือนชายทะเลเลยอ่ะ เออ เขาไม่เขียนบอกจังหวัดเราเลยไม่รู้อ่ะ ว่าเป็นชายทะเลด้วยอ่ะ จังหวัดอะไรอ่ะ เนี่ยสวยจังชอบ อันนี้จังหวัดอะไร
จังหวัดตราดค่ะ
<laughs> สวยดี
เกาะกูดค่ะ
เหรอ จะถ่ายก่อนนะ
ได้ค่ะ
ตราดนะ
ค่ะตราดค่ะ
เออจะได้ถ่ายให้ไง
สุดตะวันออกเลยค่ะ
ใช่ เคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปตรงนี้ไง
อ๋อ
เออ โอเคนะ
ไปเที่ยวที่ไหนคะเกาะช้างเหรอคะ
ใช่ เออ
อ๋อ
แล้วก็ไปวนตามในจังหวัด แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ไปไง
ค่ะ อันนี้เกาะกูดอ่ะ
เกาะกูดเนาะ โอ้โอ้จำไว้
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเที่ยว ยังไม่ได้เข้าเกาะกูด
ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่กันนะบ้านอ่าวสลักเลยค่ะ
โอ้ ดีมาก ดีดี โอเคค่ะ อ๋อ อันนี้เขาเกาะกูดคุณ เราเคยไปตราดจริง แล้วก็ไปเกาะช้าง แต่ว่าไม่ได้ไปเกาะกูด
ไม่ใช่เราลืมกันเอา คนละสิบโล
นี่เชียงราย อุ้ยตะเถนหล่น อุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษ วมกระหลังแข็ง <laughs> เอ้ย ของหล่นคุณ เดินดูไปเรื่อยๆ ว้าว มันสวยๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าฉากที่ทำนะคุณ สวยงาม นี่ โอ้ย อันนี้นะคุณ ฉันถ่ายได้เยอะเลยชอบมาก ตรงนี้นะ อันนี้เชียงรายนะ เออ เนี่ย ดูดูร้านดูร้าน ฝั่งนี้คือ เนี่ยบางทีเขาไม่ได้เขียนชื่อจังหวัดไง เราก็เลยไม่รู้แล้วก็ไม่สามารถจะบอกได้ แต่ว่า เขามีไอ้ฉากหลังอ่ะสวยงามนะ เออ ที่นี่ที่ไหนอีกอ่ะไม่รู้อีกอ่ะ บ้านอุทัยธานีอ๋อที่นี่อุทัยธานีนะคุณ นี่พอเขามีป้ายอย่างนี้นะเออแล้วเขียน ชื่อจังหวัดเราก็จะรู้ไง แต่พอไม่เขียนปั๊บเราก็ถ่ายได้แต่ข้างหลังไง ว่าเขาสวยงาม แต่โดยมากถ้าดิฉันจะเข้าไปดูนี่ ส่วนมากจะเป็นอัญมณีซะส่วนใหญ่ นี่ไงตากชอบมากตอนดิฉันไปตากดิฉันก็จะหาซื้อ เม็ด เอนี่สวยงามหยกมั่ง แล้วก็ นี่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 คุณ จังหวัดตาก นี่สีสวยงามชอบ อัญมณีถูกกับดิฉันมาก วันนี้ดิฉันไม่ได้ใส่มาหรอก นี่ไงเดี๋ยวจะต้องมาเลือก แน่นอน ขอถ่ายไปเยอะๆก่อนให้ได้เยอะๆแล้วก็ เดี๋ยวดูที่คุณลมเขาสนใจอะไร น้ำผึ้งซะมั้งเข้าไปดูน้ำผึ้งอีกแล้วอะ นี่ไง ยืนดูน้ำน้ำผึ้งใส่จะซื้อน้ำผึ้งแล้วแหละ นี่ไง แต่จังหวัดอะไรอะตรงเนี้ยไม่รู้อะ ไม่มีป้ายอะ โอเค เรื่อยๆไปก่อนเนาะ ถ้าเจ้าไหนก็มีป้ายก็จะบอกได้ว่าเป็นจังหวัดอะไร อ้าวนี่ชัยนาทเนินขาม ชัยนาทบ้านค่อยเองเพิ่งขาย แต่ว่า ยังไม่ได้โอนกัน เพราะว่ากำลังคนซื้ออยู่ในระหว่าง เขาเรียกอะไรอะ ในระหว่าง ไปติดต่อธนาคาร อืม นี่คืออะไร อันนี้ไม่รู้ไม่มีจังหวัด จังหวัดอะไรอะมองไม่เห็นน่ะ ดูนะ บ้านสะคุณดูข้างบนโน่นก็ได้ข้างบนนี่คือศูนย์รวม ศูนย์ราชการมีทุกอย่างเลยอะ เราไม่เคยรู้แล้วเราก็ไม่เคยเข้ามาเนาะ ว่าก็ว่าถ้าไม่เข้ามาติดต่ออ๋อนี่พิจิตรนี่เออนี่ไงสวยคุณ นี่นี่นี่พิจิตร นี่ชัยนาทนะนี่เนินขามนะ นี่ชัยนาทถ่ายเขาเยอะๆหน่อย ชัยนาทป้ายนะคุณ เออ
ที่ได้สั่งไอ้ตัว roll up อันนี้ไปปะคะ roll up อันไหนเนี่ยเนี่ยแผ่นแผ่นป้ายใหญ่ๆไม่ได้สั่งไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูว่าอยากดูป้าย
เดี๋ยวต้องไปทางนู้นอีก อันนี้บ้านใหม่ บ้านใหม่คือ บ้านใหม่คือจังหวัดอะไร อำเภออะไรอะ เขียนแต่บ้านใหม่แต่ไม่รู้ว่า จังหวัดอะไรอะ นี่จังหวัดอะไร โอ้โห
ร้อยยี่สิบบาท
โอเค เยอะมาก
แผงหนึ่ง
เออ ถูกนะ
ถูกมาก
เออ อ๋อ นี่เชียงใหม่ เออ ถ่ายได้เยอะๆเลยอ่ะ ก็จะเมื่อกี้ก็ถ่ายอยู่ก็ไปซื้ออะไรก็เข้าไปเดี๋ยวแล้วจะถ่ายให้
ไม่มีตังค์
เอาตังค์ในนี้ไปไหม
ไม่ทันทำนอง
ระวังไข่แตกเนอะเดินอ่ะ ถือไประวังไข่แตก โอ้ยนี่ขายอะไรอ่ะ วัดอะไรหัวปลี จังหวัดอะไรอ่ะ เออเจ้านี้เขาของขายของดีเนาะ ไม่รู้จังหวัดอะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เขาขายของสด เจ้าไหนอ่ะ อ๋อเขามีอาหารสำเร็จ เยอะเลยอ่ะ
พารากอนค่ะ
อ๋อ เออ ก็มีของขายเยอะแยะเลย ที่บางทีวิวข้างหลังสวยนะ แต่เขาไม่ได้บอกจังหวัด เราก็เลยไม่รู้ไง มีข้างหลังอะสวย
ขายจ้ะลูกค้าต้นไหนสอบถามได้จ้ะ อันนี้จะเป็นองุ่นค่ะลูกค้า
คุณลมซื้ออะไรนะสมุนไพรอีกแล้วอะ ชอบสมุนไพรมาก โอเค ได้แล้ว แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวส่งไว้ให้เพื่อนดูนะ